สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับในยามเย็นๆนะครับนะเสร็จสิ้นภารกิจครับก็เข้ามารับชมรับฟังกันครับพี่ครับฝากกดไลค์กดติดตามครับพี่เผื่อ EP นั้นครับ มีวัตถุมงคลที่พี่อาจเช่าหาอยู่ก็เป็นได้นะครับนะทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆสะดวกรวดเร็วทันใจนะครับของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับนะเบอร์โทรติดต่อนะครับนะขึ้นทางไลน์หน้าจอนะครับนะเบอร์โทรไลน์ ID ครับเบอร์เดียวกันครับ 062 089 0157 นะครับย้ำอีกครั้งครับ 062 089 0157 นะครับหรือจะเป็นสแกน QR code นะครับผมขึ้นแสดงไว้ทางด้านหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับนะสแกน QR code เข้ามาเพื่อนๆกันได้เลยนะครับนะเพื่อไม่ให้การรอช้าครับพี่เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับนะวันนี้ก็ช่วงเย็นๆครับ มีพระสมเด็จนะพี่เนาะแล้วก็จะมี ผงสุพรรณนางพญาแล้วก็มีเหรียญอยู่ 2-3 เหรียญนะครับพี่เนี่ยรายการแรกครับพี่ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนะเนื้อฉ่ำสวยมากครับองค์นี้ นะครับได้มาบ้านๆเลยพี่เพิ่งกลับมาเลยนะครับนะ มาแบ่งปันกันครับพี่รีบเลยกลัวไม่ทัน เนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับนะดูให้ชื่นชอบดูให้ใช่นะครับพี่นะอันไหนไม่ถูกใจนะครับเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้ครับพี่ นะครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกัน นะครับนะหมายเลข1ครับ ต่อไปหมายเลข2ครับพี่หมายเลข2เนื้อจะออกแก่งๆขาวปูนเปลือกหอยหน่อยนะครับพี่นะ เนื้อออกแก่งๆครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะแตกลายสังคโลกทั่วองค์เลยครับ นี่ครับนะเนื้อแก่งเก่าครับพี่ นะครับนะหลังเป็นหลังเรียบนะครับนะหลังเป็นหลังเรียบ นะครับนะนี่เนื้อแก่งเก่ามากครับแตก สังคโลกทั่วองค์เลยพี่นี่ นะครับนะเนื้อหาออกแก่งๆครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ หมายเลข2เนาะครับ ต่อไปครับหมายเลข3นี่ครับหมายเลข3นี่จะเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มองค์นี้เนื้อหา มวลสารนี่เยอะมากๆนะครับพี่นะเยอะมากๆครับนี่ นะครับนะนี่สังเกตว่าจะมี นะครับคราบฝุ่น นี่ครับ พิมพ์ชัดสวยนะครับนะนี่ เนื้อหาเก่าๆบ้านๆครับพี่ครับ หมายเลข3นะครับนะเกศทะลุซุ้มครับพี่ พระพัก สวยมากนะครับนี่ หมายเลข3ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข4นี่ หมายเลข4เกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะครับพี่นะองค์นี้เนื้อออกสีนวลๆครับ นะครับเนื้อออกสีนวลๆนี่นะครับนะ เนื้อเหนียวหนึบครับ เกศทะลุซุ้มองค์นี้ล่ำบึกเลยนะพี่นะนี่ล่ำๆเลยครับ เกศทะลุซุ้มวัดระฆัง เนื้อเก่าๆแต่จะเป็นส่วน ยุคต้นยุคกลางยุคปลายลองพิจารณาดูนะครับแล้วน้องไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับพี่ น้องไม่มั่นใจ เหมือนกันนะครับนี่ ดูเนื้อหาเก่าครับเนี่ย หมายเลข4นะครับหมายเลข4ครับพี่ตรงนี้ ต่อไปครับพี่หมายเลข5หมายเลข5จะเป็นฐานแซมนะครับนะเป็นฐานแซมครับพี่วัดระฆังนะครับ นี่ดูแตกๆนี้นะพี่ นี่ครับ เป็นฐานแซมวัดระฆังเนื้อ มวลสารดำเม็ดดำเม็ดขาวเนาะ นี่ครับรอยปีรอยแยก เส้นฐานแซมคมๆเลยนะครับพี่นะคมๆเลยครับนี่ นะครับนะองค์นี้ด้านหลังมีแตกลายงาเลยพี่ นะครับแตกแบบทั้งองค์เลยนะครับนะ หมายเลข5ครับ ต่อไปครับผมหมายเลข6 <coughs> นี่ นะครับหมายเลข6ครับ นะครับนะมาองค์นี้ครับพี่เนื้อมีความหนึบเหนียว นี่ครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม นะครับนะนี่ มวลสารเม็ดละเอียดละเอียดครับพี่ หมายเลข6นะครับนะเดิมดีครับพี่เดิมบ้านๆดีนะครับ ต่อไปครับหมายเลข7หมายเลข7เป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับนะ นี่ครับเป็นพิมพ์ทรงพระประธานครับพี่ หลังเป็นหลังกากหมากนะครับพี่นะหลังเป็นร่องกากหมากเลยนะครับพี่ตรงนี้ครับ นี่ครับนะเส้นคมมากครับพี่ เนื้อหานี่แบบ <coughs> หนึบหนึบนะครับพี่นะเนื้อหาแบบหนึบหนึบในก้อนมวลสารนี่พี่ นะครับเนื้อหาเก่าดีครับพี่เนื้อหาเก่าดีนะครับนะ นี่ครับ รอยตัดคูดหลังกากมาครับตรงนี้ หมายเลข7นะครับพี่นะหมายเลข7ครับผม ต่อไปหมายเลข8หมายเลข8เป็นพิมพ์ปกโพครับพี่ๆครับนี่ นะครับนะเป็นพิมพ์ปกโพ นี่ครับกายภาพด้านนอกนี่เนื้อออกสีน้ำตาลนะพี่นะนี่ครับ นี่คราบแบบ เกาะทั่วทั้งองค์เลยครับพี่นี่นะครับนะเป็นพิมพ์ปกโพ8ใบนะพี่นะเป็นพิมพ์ปกโพ8ใบครับตรงนี้เนื้อหาเก่ามากนะครับนะ ปกโพวัดระฆังครับพี่ เนื้อหาดีครับพี่องค์นี้นะครับนะ นี่ครับพี่สภาพแบบหิ่งๆเลยนะครับนะหิ่งๆบ้านๆเลยครับพี่ วันนี้มาแบ่งปันอย่างนะเป็นพิมพ์ปกโพครับองค์นี้ครับ นะครับนะพิมพ์ปกโพวัดระฆังหมายเลข8 หมายเลข9หมายเลข9นี่เป็นเกศทะลุซุ้มครับพี่ นะครับในเม็ดแร่มวลสารต่างๆครับ นี่ครับพี่มีคราบไขนะครับนะคราบตะไคร่น้ำขึ้นเป็นจุดเป็นจ้ำนะครับนี่ นี่ครับหมายเลข9นะครับพี่นะองค์นี้หมายเลข9ครับ พิมพ์ทรงสวยครับพี่ลึกชัดเก่านะครับนะ นี่ครับ แต่ถ้าจะถามน้องว่าจะเป็นยุคไหนนี่พี่นะน้องไม่มั่นใจเช่นเดียวกันนะพี่นะ น้องไม่มั่นใจครับพี่นะครับนะดูเก่าไว้ก่อนนะพี่ ดูเก่าไว้ก่อนครับนี่ หมายเลข9ครับตรงนี้หมายเลข9นะครับนะ ต่อไปครับหมายเลข10นี่นะครับหมายเลข10ตรงนี้เนื้อออกแก่งเลยครับพี่ นะครับเนื้อออกแก่งขาว นะครับนี่วัดระฆังนะครับพี่ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ พระประธานวะเนี่ยพี่นะครับนะ เนี่ยน้องมองเหมือนมีเส้นรองนั่งนะ ครับน่าจะเป็นพิมพ์ทรงพระประธานเนื้อแก่งๆนะครับขาวๆ นะครับนะเนื้อสวยด้วยนะพี่นะเนื้อสวยนะครับนี่ หลังเรียบนะครับพี่นะเป็นหลังเรียบ นี่ครับ เนื้อแก่งๆครับพี่พิมพ์ทรงพระประธานนะหมายเลข10 จำหมายเลขจำ EP ให้ดีนะพี่นะจำหมายเลขจำ EP ให้ดีครับนี่ไปกันต่อครับพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่ นะครับนะ นะครับนะพิมพ์ใหญ่ เก่ามากครับองค์นี้ หลังเป็นหลังเรียบๆนะครับพี่นะขอบเนี่ยมีการแบบว่า คูดๆหน่อยเนาะพี่เนาะขอบคูดๆหน่อยนะครับนี่ หมายเลข11นะครับพี่นะหมายเลข11ครับเอา400นะพี่นะองค์นี้เอา400พอ นะครับนะ ต่อไปครับพี่หมายเลข12นี่ครับพี่คราบตะไคร่น้ำเม็ดแร่ นี่ครับ วัดระฆังเกตทะลุซุ้มนะครับนะองค์นี้วัดระฆังเกตทะลุซุ้ม นี่ครับสวยเดิมครับพี่ นะครับเนื้อหาสวยเดิมๆ นะครับหมายเลข12 ต่อไปหมายเลข13ครับ นี่ครับพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ทรงพระประธานนะครับนี่ เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงพระประธานครับพี่ นะครับนะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงพระประธานเนื้อหาเก่าสวยครับ13ครับพี่องค์นี้หมายเลข13นะครับนะ เนื้อหาดีครับพี่องค์นี้ครับนี่หมายเลข13นะครับ หมายเลข14นี่นะครับนะองค์นี้เนื้อออกแก่งๆนะครับพี่นะเนื้อออกมีความแกร่งครับนี่ นี่นะครับ แตกลายสังคโลกนะครับนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยพี่ เนื้อแก่งสวยมากๆครับองค์นี้ หมายเลข14พิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยเจ้าของเก่าเลี่ยมนี่นะเลี่ยมขอบเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ นี่ สภาพยังสมบูรณ์อยู่เลยนะพี่นะสวยงามครับหมายเลข14นะ หมายเลข15นี่ครับ ตรงนี้เม็ดมวลสารลอยด้านหน้าเพียบเลยนะพี่นะนี่เม็ดข้าวสุก เม็ดพระกำแพงซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่ มวลสารเยอะมากๆครับพี่องค์นี้ พิมพ์ใหญ่เนื้อช่ำๆครับ หมายเลข15ต่อไปครับหมายเลข16หมายเลข16นี่มีคราบรักนะพี่นะมีคราบรักนี่เก่าจัดเลยนะพี่นะ นี่ครับเก่าจัดเลยนะครับนะแล้วเนื้อหานะมีความเก่งครับพี่ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้ม นะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มครับพี่เนื้อหาเก่ามากนะครับนี่ เนื้อแก่งนะครับพี่นะเนื้อแก่งมีลงรักเก่า หมายเลข16ครับตรงนี้หมายเลข16นะครับนะ เนื้อแก่งลงรักเก่าๆครับพี่ตรงนี้ หมายเลข17ครับ นี่นะครับหมายเลข17พิมพ์ใหญ่นะครับเนาะเป็นพิมพ์ใหญ่ หลังเรียบนะครับพี่นะหลังเรียบนะครับนี่ วันนี้คัดของสวยๆมาเลยนะพี่นะคัดของสวยๆมาเลยครับนี่ หมายเลข17นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนะเนื้อออกแกงๆครับพี่ นี่นะครับหมายเลข17ต่อไปหมายเลข18ครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อดินนะเป็นเนื้อดินครับพระผงสุพรรณเนื้อดิน ตรงนี้มีการเช็ดการล้างมานะครับพี่นะมีการเช็ดการล้างมาครับพี่นี่ ตรงนี้เอา400บาทนะครับพี่นะเอา400บาทมีการทำความสะอาดมาเนาะครับ เนื้อดินนี่ออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับพี่นะ นี่ครับนะครับผงสุพรรณเอา400บาท นะครับนะหมายเลข18หมายเลข19องค์นี้เป็นสมเด็จนางพญานะครับนะพิษณุโลกกุโลงทอมีหู นะครับนะปกติเนี่ยนะครับจะไม่มีหูนะพี่นะเป็นพิมพ์นิยมเนี่ยจะมีหูสองข้าง นี่ครับจะเห็นใบหูสองข้างเนาะครับ เส้นฐานนักแข่งเนี่ยจะมีนูนเด่นนะครับพี่นะ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นิยมนะครับพี่นะ สำหรับสมเด็จนางพญา กุลงทอมีหู นะครับเอา400บาทครับพี่องค์นี้เอา400บาทนะ นะครับหมายเลข19ต่อไปหมายเลข20หมายเลข20นี่จะเป็นสิงตัวเล็กนะเป็นสิงสองขวัญตัวเล็กครับพี่ นะครับแล้วองค์นี้ไม่ทราบที่นะพี่นะเป็นงาน แกะดีนะพี่นะเป็นงานแกะนี่ครับ ตัวขนาดเล็กๆเลยนะครับพี่นะ นี่ครับ เป็นสิ่งตัวเล็กนะพี่นะแต่น้องไม่มั่นใจว่าจะเป็นงาหรือเป็นเขี้ยวอะไรนะพี่นะนี่ นี่นะครับนะเอา350บาทนะครับพี่เอา350บาทนะครับ สำหรับสิ่งตัวนี้เนาะหมายเลข20นะครับพี่หมายเลข20 หมายเลข21 21เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับนะหลวงพ่อกวย นี่ครับสภาพบ้านๆเลยนะครับพี่นะ รูปเหมือนปั๊มเนื้อทองเหลือง หลวงพ่อกวยนะครับนี่ สภาพเดิมๆบ้านๆครับพี่หมายเลข21นะครับ ต่อไปหมายเลข22นี่ได้มาหลังเดียวกันเลยเนาะครับเนาะเป็นเหรียญกลม เป็นเหรียญกลมมีรอยจานเก่า หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามบ้านแค เหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หลังอักขระคมชัดนะปี 2515 เหรียญมีรอยจาน หลวงพ่อกวยเหรียญกลมครับ หมายเลข22นะครับพี่นะหมายเลข22ครับนี่ ต่อไปหมายเลข23เนาะรายการสุดท้ายครับพี่วันนี้ครับนี่เป็นเหรียญหน้าตรงครึ่งองค์นะครับนี่ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่นะน้องไม่มั่นใจว่าจะถึงยุคหรือไม่นะครับพี่นะน้องไม่มั่นใจว่าจะถึงยุคเลยหรือไม่เนาะครับเนาะ นี่ เหรียญสภาพผิวสัมผัสเปิดๆหน่อยนะครับ ขอบตัดประมาณนี้ครับพี่ หลังเป็นหลังยันเนื้อทองแดงเนาะครับเนาะ ขอบตัดประมาณนี้ครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เกจิสายนครปฐมนะพี่นะหมายเลข23ครับพี่ครับ วันนี้ก็มี23รายการแบ่งปันกันในยามเย็นๆเนาะครับเนาะสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามนะครับเบอร์โทรขึ้นทางร้านหน้าจอนะครับพี่นะร้านน้องโมบารมีพระเครื่องครับพี่062ครับ0890157นะครับย้ำอีกครั้งครับ062 089 0157นะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับเดินทาง ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทาง นะครับสวัสดีครับ